เอลกามิโนเอลกามิโนเอลกามิโน
ฉันมาเพื่อหยุดสงครามนี้ ผมแดงลมนั้น แทงทะลวง
มึงแบบมึงเป็นเจ้าคอนเทนต์หรืออะไรเนี่ย
จะเดินทาง ยิงเขามีคำนะยิง ยิง ดูโก้ไอ้เหี้ยโอ้
เร็วเร็วเร็วรีบโชว์เร็วเดี๋ยวกูจะไปละ
นี่คือค้อนทอเว้ย
ผ่านมันก็แทงหมดเฮีย
คอนที่มันตกวันนั้นอะ ทำไปทำไมวะ
ไอคอนแล้วเปล่าวะไอคอนคลิปที่แล้วเปล่าวะเดี๋ยวมึงก็โดนหัวมึงหรอก
ดาบแทงถ้าล้มด้วยถามอย่าเล่นเลยเหมือนเด็กดิมึงเก็บดาบดิโง่เดี๋ยวก็แทงมึงเลยโง่ยาอ่อน
ไอ้ผา
เออ
เตือนมึงแล้วนะ
เอาดาบเอาดาบ
กู จมโปรยไป
โอ้ดาบสนิมแดกหมดแล้วอะ
ดาบสนิมแดง
ไอ้ที่แทงไปแทงไปเป็นแผลไม่พอบาดทะยักแดกด้วยสัตว์ไอ้เหี้ย
เย้เสียบดาบ เออ โอ้โอ้เอา
สนิมแดก
มึงรอกูแป๊บนึงมึงรอกูแป๊บนึง
กูรอมึงอีกเออ
มึงว่ามันไปเอาอะไรวะ
ถ้าไปหยิบปืนมาเลย
ไปหยิบปืนมา
ฉันอาจจะเป็นแค่เรื่องที่ระดับโลกนะมึงเห็นป่ะ
ไม้เทนนิส
ดูเหี้ย
เมื่อมึงอยากลงมึงก็ไปลงห้องมึงเนี่ยมึงลงห้องกูเนี่ยถ้าติดเหลืองเนี่ย
ดูกูเหี้ย
โอ้โหหมูเสือหมูบีเอ็มเหรอ คลิปหลุดมึงอะคือมันเก็บไว้อยู่นะ
หาโชว์ควยดิหาโชว์ควยดิ
กูไม่ได้ลบนะ
ขอโทษด้วยขอโทษ
เอ้ยเอาดูหน้ามันดิ
กูยังเก็บไว้อยู่นะคลิปนั้นนะคลิปที่พาหลุดอะ
หน้าขอร้องนี่
หาเห็ดตูดนะเห็ดตูดนะเห็ดตูดนะ
เออ
ทำหน้าขอร้องนี่ทำหน้าขอร้องนี่ผู้ฝา
มาสโลว์
เลซี่กูส่งรูปให้พวกมันดูนะ
ฮะ
กูส่งรูปนั้นนะ
รูปอะไร
รูปที่มึงห้ามให้กูส่งอ่ะ
มาดิไหนส่งมาดิส่งมาดิส่งมาดิ
ได้มึงท้า
ส่งมาดิเฮียส่งมาเลยอ้วนส่งมา
ทายกูไอ้เหี้ย
กระต่ายนะฟิลเตอร์กระต่ายนะ
ถึงขั้นรูปมึงเหรอ
เออฟิลเตอร์กระต่ายมึง
โอ้ในเฟซก็มี
โอ้ยเฮียเขามีเขามีกันหมดแล้วไอ้เฮีย
เลซี่เดี๋ยวกูส่งให้มึงนะ
ทำไมวะไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่า
เอเลซี่มึงชื่ออะไรเนี่ย ไอติวิทเนี่ย
เฮ้ยไอ้ตัง
ดูหน้าดูหน้ามันดิ
เหี้ย
เลซี่เดี๋ยวกูส่งให้มึงนะ
ดูผู้ฝา
ส่งมาแล้วส่งมาแล้วส่งมาแล้ว เห็นยังเห็นยัง
ไอ้เฮียอะไรเนี่ย
รู้หลุดไง
กู save แล้วไอ้เฮียเอาลงช่องลับหลังดีกว่า ส่งกลุ่มห้องดีกว่าไอ้ไม่ไหวแล้ว
หน้ามันดิ โอ้
กูก็อุบาทอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูช่องแชทนะดูช่องแชทนะ
ไปกันนะ
เงา
เอามา
เอ้ยสมาร์ทเห็นไอ้เหี้ยใครกูอยากได้ยาบ้าใครอ่ะ อ๋อไอ้จูเนียร์ไอ้เหี้ย
ไอเนี่ยไอเนี่ย
มึงอ่านไปยังวะ
มึงส่งทำไม แล้วมึงส่งทำไม
อืม
เอาเงียบเลยเฮีย
เอาเลยสิ
เลยสิ
อะ
มึงส่งมาไหม
เออ
อะไรกู
เออเหี้ยจัดมาเลยนะสัตว์ไอ้พวกขี้อ่ะ
เอาเอา
มันไม่มีใครเห็นไอ้โง่มึงอย่าปัญญาอ่อนไอ้
เอา เอา